คุณผู้ชมคะโฟกัสกรุงเก่านะคะจากคราวที่แล้วเราได้จบพระราชประวัติของสมเด็จพระนครินทราธิราชพระมหากษัตริย์องค์ที่หกของกรุงศรีอยุธยากันไปแล้วนะคะคราวนี้ค่ะก่อนที่เราจะมาต่อกันที่พระมหากษัตริย์องค์ที่เจ็ดหรือเจ้าสามพระยานะคะเราขอย้อนเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาเป็นไปของกรุงศรีอยุธยากันก่อนค่ะโดยน้องมายรังสิมันนะคะจะพาพวกเราไปพูดคุยกับอดีตนักโบราณคดีจากกรมศิลปากรค่ะนั่นก็คืออาจารย์พเยาว์ เข็มนากนั่นเองท่านจะมาให้แง่คิดมุมมองดีๆ ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ แล้วตอนนี้นะคะมายก็พาคุณผู้ชมนะคะมาอยู่กับอาจารย์พเยาว์ เข็มนากค่ะ อดีตข้าราชการกรมศิลปากรนะคะ ที่จะเป็นผู้ที่มีหน้าที่นะคะให้เป็นหัวหน้าค่ะ ทางฝ่ายดูแลเกี่ยวกับโบราณสถานนะคะ แล้วก็โบราณคดีของไทยเราค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะได้ถามคำถามอาจารย์แล้วก็ให้อาจารย์นะคะ รบกวนให้อาจารย์เนี่ยให้ความรู้ของเรานะคะ เกี่ยวกับข้อสงสัยหลาย ๆ ข้อนะคะ ที่ได้มีมาช้านานแล้วเกี่ยวกับพระเจ้าอู่ทองนะคะ ค่ะสำหรับ กรุงศรีอยุธยาค่ะ ก่อนการสถาปนาค่ะอาจารย์ พื้นที่นั้นเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีชุมชนอยู่แล้ว หรือว่าเป็นแค่พื้นที่รกร้างว่างเปล่าอะค่ะอาจารย์
ถ้าเรา อ่านพระราชพงศาวดารโดยเฉพาะฉบับหลวงประเสริฐนะฮะ ที่เชื่อกันว่าเป็น พระราชพงศาวดารที่ถูกต้องที่สุด
ค่ะ
ระบุไว้ว่าก่อนสถาปนากรุงศรีอยุธยา มีการสถาปนาหรือสร้าง หลวงพ่อโตที่ชาวอยุธยาเรียกกันทั่วไป หรือวัดพนัญเชิงก่อนกรุงศรีอยุธยา ยี่สิบหก ปี นะครับ มันก็จะมี แนวคิดอยู่ว่า ในขณะนั้นเนี่ย โดยเฉพาะพระพุทธรูปที่มีขนาด สูงใหญ่ แบบหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงเนี่ย จะต้องสร้างด้วยคนหมู่มาก แล้วก็มีอำนาจ ที่จะ ระดมพล มาก่อสร้างอธิบายได้ได้แบบ ย่อๆก็คือมีชุมชนอยู่แล้วและน่าจะเป็นชุมชนที่หนาแน่นพอสมควรนะฮะ ถ้าดูโดยสภาพทางภูมิศาสตร์แล้วเนี่ยอยุธยาอยู่หรือปากแม่น้ำเจ้าพระยาหรือแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยอยู่ในระหว่างเมืองใหญ่ๆอยู่สองเมืองก็คือ เมือง สุพรรณบุรีกับ เมืองลพบุรีนะครับ นั้นเส้นทางจากแม่น้ำเจ้าพระยาเข้าสู่เมืองลพบุรีซึ่งเป็นเมืองเดิมสมัยทวารวดีหรือสมัยก่อนประวัติศาสตร์เนี่ย ก็มีมาแล้วแล้วการติดต่อค้าขายระหว่างเมืองลพบุรีกับโพ้นทะเลเนี่ย ตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์มีมาแล้วเพราะฉะนั้น ก็กล้าพูดได้เลยว่า บริเวณที่พระเจ้าอู่ทองมาสร้างเมืองนั้นมีชุมชนอยู่แล้วนะฮะไม่ใช่เป็นเมืองรกร้างนะฮะ อันนี้ก็ตอบ แบบย่อๆ
ค่ะ
ขนาดนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ด้วยความที่มีการสร้างพระพุทธรูปด้วยมีการติดต่อค้าขายในละแวกนั้นนะคะก็น่าจะเป็นที่สรุปได้นะคะว่า ก่อนการสถาปนากรุงศรีอยุธยาค่ะเมืองนั้นเนี่ยเป็นเมืองที่มีชุมชนมาก่อนแล้ว
ใช่ใช่
ค่ะแล้วอย่างนี้นะคะอาจารย์อยากรบกวนให้อาจารย์ค่ะช่วยวิเคราะห์ให้หน่อยค่ะว่าตำนานมากมายเลยค่ะอาจารย์ที่มีออกมาไม่ซ้ำกันเลยอยากจะให้อาจารย์ลองวิเคราะห์หน่อยค่ะว่าตำนานไหนที่จะพอแบบมีความเป็นไปได้มากที่สุดนะคะอาจารย์
เรื่องตำนานนะก็ ส่วนจริงนะอาจจะต้องมีอยู่บ้างแต่ว่า จะพูดกันแบบชาวบ้านชาวบ้านตอกไข่ใส่สีไป
ค่ะ
ก็เยอะพอสมควรเพราะจับตำนานเนี่ยได้ได้สองลักษณะ คือลักษณะหนึ่งเขาเชื่อว่าพระเจ้าอู่ทองเชื้อสายของพระเจ้าอู่ทองเนี่ย มาจากทางภาคเหนือ
ค่ะ
นะโดยเฉพาะทางเชียงแสนเชียงรายและอีกรุ่นหนึ่งก็คือมาจากทางใต้ก็คือมาจากทางประเทศจีน
ค่ะ
นะฮะมามามาจากทางจีนแล้วก็ขึ้นปัตตานี มานครศรีธรรมราชนะเราได้เชื้อสายสองเชื้อสายนะตามตำนานเนี่ย
อืม
ลาวทางเหนือหนึ่ง
ค่ะ
จีนทางใต้อีกหนึ่งนะครับ
เออ
แต่ว่าตำนานและพงศาวดารพื้นถิ่นก็มีอย่างคนสุพรรณเนี่ยเขาก็เชื่อว่าพระเจ้าอู่ทองมาจาก เมืองอู่ทองที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเพราะนั้น ตำนานก็อาจจะมีเกร็ดจริงอยู่บ้างนะ ทุกตำนานนะแต่ว่า ยังไม่สามารถที่จะยืนยันว่าตำนานไหนที่เป็นจะถูกต้องที่สุด เพราะมันเป็นตำนานเรื่องจริงก็คือเรื่องจริงทีนี้บทวิเคราะห์นักโบราณคดีที่เขาวิเคราะห์เนี่ยเขาเชื่อกันว่า พระเจ้าอู่ทองมันจะมาจากไหนเราก็อยู่แถวอยุธยานี่แหละ
อืม
นะ อาจจะเป็นเมืองอโยธยานะอาจจะเป็นเวียงเล็กเวียงเหล็กอะไรเนี่ยที่พระเจ้าอู่ทองมาตั้งถิ่นฐานอยู่เนี่ยนะฮะอ่าอันนี้ก็คงจะต้องอ่า อธิบายรายละเอียดกันในคำถามต่อไปกันแล้วกันนะ
พระนามของพระเจ้าอู่ทองอะค่ะจะมีที่มามาจากชื่อเมืองก็คือเมืองอู่ทองแล้วกษัตริย์ทุกพระองค์ของเมืองอู่ทองเนี่ยค่ะก็จะใช้พระนามว่าพระเจ้าอู่ทองด้วยค่ะอาจารย์อันนี้นี่ มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนว่า
คือ <coughs> พระเจ้าอู่ทองในตำนานกับพระเจ้าอู่ทองที่เป็นกษัตริย์จริงๆอยุธยาจริงๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อาจจะเป็นคนละคนเขาเชื่อว่าพระเจ้าอู่ทองนะ <coughs> ได้มาจากคำว่า อู่ก็คือเปล
อืม
ที่พ่อหรือพระราชบิดา สร้างให้ในเวลาที่ยังเป็นเด็กน้อยและเป็นทารกอยู่
ค่ะ
ก็เลยเรียกว่าพระเจ้าอู่ทองนะอีกตำนานหนึ่งก็คือมาจากทางจีนน่ะ สำเนียงจีนคำว่าอู่อูนะฮะ สำเนียงจีนเป็นอู่อูเนี่ยก็คืออาจจะได้ชื่อมาจากตรงนั้นนะก็เลยเป็นคำที่คลุมเครือแล้วมีอีกคำหนึ่งซึ่งนักโบราณคดีนักประวัติศาสตร์ให้ความสนใจมากเลยก็คือว่าคำว่า สุวรรณภูมินะ หรือสุพรรณภูมิเนี่ยนะก็แปลว่าอู่ข้าวอู่น้ำเป็นเมืองทอง ทางพม่าก็บอกว่า คำว่าสุพรรณภูมิ หรือสุวรรณภูมิ ก็ <coughs> อยู่ที่ประเทศพม่าเหมือนกันตอนนี้ก็ มันก็เป็นคำที่มาจากต้นต้นคำพูดหรือต้นอ่าต้นกำเนิดมาจากคำว่าอู่ทอง
ค่ะ
แปลเป็นภาษาอังกฤษก็เป็นสุวรรณภูมิ
เมืองอู่ทองเนี่ยค่ะอาจารย์เป็นเมืองใช่ใช่เมืองเดียวกันกับเมืองสุพรรณภูมิหรือว่าสุพรรณบุรีหรือเปล่าคะอาจารย์
ก็ตอบอย่างนี้นะคือลักษณะถ้ามองทางกายภาพเมืองอู่ทองมีคูน้ำกันดิน เป็น เอกลักษณ์
ค่ะ
ของเมืองในสมัยทวารวดีนะฮะ เมืองสุพรรณบุรีเป็นผังรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าติดแม่น้ำ เป็นลักษณะ หรือเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของเมืองในสมัยหลังซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากเขมรนะฮะ บ่งบอกถึงว่าสองเมืองนี้เนี่ย ต่างกัน
ค่ะ
โดยระยะเวลานะครับแต่นักวิชาการส่วนใหญ่ เชื่อกันว่า สุพรรณภูมิก็คือ ที่อยู่ในประเทศไทยนะ อาจจะเป็นสองเมืองนี้ก็คือ เมืองนครปฐมโบราณกับ เมืองอู่ทอง เมืองอู่ทองจะเป็นเมืองที่มีอายุมากกว่า คือมีชุมชนตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์เรื่อยมาจนถึงฟูนันทวารวดี หลักฐานเหล่านี้เนี่ยไม่พบ ที่พม่า นะคน หรือนักวิชาการทั่วไปก็เลย อนุมานเอาว่า ทั้งสองเมืองนี้ น่าจะเป็นสุวรรณภูมิเหมือนกันหรือไม่อย่างนั้นดินแดนในส่วนภาคกลางของประเทศไทยนั้นคือคือ สุวรรณภูมิ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมอาจารย์พเยาว์ได้กรุณาให้ความรู้พวกเราเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะขอพักสักครู่และเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในช่วง Extreme Focus ค่ะ